Here at the end of an empire's reign, we stand in shadows of what remains. The flames have
จะรีบนะดำๆไหนมั่งวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้พี่อยู่ซ้ายขวาผมก็ยังไม่รู้เลย
อะไร มึงมองกูทำไม มึงมองกูทำไมพี่อยู่ตรงแถวเครื่องปั่นกระแสไฟอ่ะไอ้เหี้ย
ใกล้เลยว่ะ
ไหนมาหน่อย
เราไป
อยู่ตรงแถวกระท่อมเก่า เฮ้ย คุณพบเศษโลหะโอเค
ท่อมเก่าท่อมสีแดงวะ
ไม่แดงไม่แดงเฮ้ยจะมืดแล้วไอ้เหี้ยจะมืดแล้วเหี้ยแล้ว ชิบหายแล้ว เข้ามุมแล้วกูเข้ามุมแล้วไอ้เหี้ย
ใครโดนไม่ใช่กู
ไม่ใช่กูแล้วหนึ่งโอ้โหโคตรมืดเลยว่ะ
ไม่น่ากลัวกว่าเดิม
เฮ้ยกูแอบก่อนดิกูแอบก่อนดิชิดมุมเลยชิดอย่างเดียว
พี่โอ้จะบอกอยู่ข้างหลังผมอะ
ชิดมุมอยู่อะชิดเลยอะ
ระวัง
ไม่รู้เห็นใครมั่งตอนเนี้ยเฮ้ย
ไม่รู้พี่ผมก็ไม่เห็นใครเนี่ยตัวแม่งดำเกินไป
เฮ้ยไม่มีตัวดำๆไอ้เหี้ย
ชิดริมชิดเลยตอนนี้ชิดขอบแมป
ใช่พี่อยู่ก็จะมุมขวามุมขวาอะไรวะ โอเคไม่มีอะไรท่านผู้ชมครับอาจจะแปลกใจนะครับวันนี้พอดีผมมาเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้ที่สยองขวัญนะครับอย่าเปิดมาไม่มีกราบสวัสดีทั้งสิ้นเนี่ยเข้าเนื้อหาเลย
ไอ้เหี้ยข้ามไอ้เหี้ย
ข้ามถือว่าเป็นคลิปพิเศษแล้วกันอะเนี่ยนี่กูยืนดูเลย
เอ้ย ไอ้มันสามารถเลือดไผ่ได้เออ
ไอ้เหี้ย ระบบใหม่ไม่โคตรแย่ทำให้ชิคเก้นผมไม่สามารถคุยกับใครได้นะครับไอ้พูดจริงๆนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยใครโดนวะใครโดนวะ เหี้ยข้างหน้าเลย เหี้ยออกขวาแล้วออกขวาออกขวามึงชิดขวาโอเค
ไอ้พิมพ์อะไรก็ไม่ขึ้นน่ะ
น้อง
ตอนรู้ไม่รู้เห็น
พี่อยู่ขวาสุดเห็นพี่ไหม
ขวา
ใช่โอ้โหเหี้ยโคตรมืดเลยเหี้ย
ย้อนกลับมา ตอนนี้ผมวิ่งมาซ้ายผม
ไอ้เหี้ย
วิ่งกลับมาโอ้ยเหี้ย
อะไร
โอ้มันไปแล้วมันไปแล้วกูเกือบตายเหี้ย
อะไร อะไร อะไร
กำลังวิ่งกลับเลยเหี้ยแม่งเจอซีเค็ดเลยกู
เหี้ยเหี้ยมืด
มันอยู่ตรงถ้ำ
มืดชิบหายเลยทำไหนวะเหี้ยทำขวามือพี่เปล่าวะ
อะ ไอ้ถ้ำนี่เนี่ยที่เรา ตายหาตอนที่เราได้กันอะ
ไอ้เหี้ย
เข้าไปแอบคู่อะ
พี่มองไม่เห็นเว้ยตอนเนี้ยไม่
มันน่าจะประท้วงกันอยู่แบบ
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงหน้ากูเลยออกซ้ายออกซ้ายไอ้เหี้ย
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อย่าบอกพี่อยู่ใกล้ผมมากเลยนะ
แป๊บนึง พี่มองไม่เห็นหายเลยโคตรมืดเลยเหี้ย
แต่เราวิ่งย้อนอยู่
มันมีการกดย่อด้วย ไอ้เหี้ยเสียวว่ะ เชื่อมันถ้ามันมาดิพี่วิ่งใส่เลยเนี่ยเหมือนเสียงมันจะเงียบไปแล้วอะ เฮ้ยอันตรายว่ะชอบจังเลยเนี่ยวันไหนแบบเบื่อมาเล่นเกมผีแก้เครียดเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูก็ชิดริมมานานแล้วไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
เอ็งอยู่ริมไหนพี่อยู่ริมขวาสุดอะ
ขวาแมป
เออ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ซ้ายแมป
อ้าวเหี้ยแล้ว
ไม่รู้รอตรงถ้ำมันเนี่ยไอ้ถ้ำนี่มัน
ไม่ทำตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียว
ใครจะนาทีซีเค็ดใครจะโดนไม่ใช่กูคนหนึ่งอะ
เหี้ยกูก็ไม่ใช่คนหนึ่งแล้วอยู่สุดมุมเลยอะ
เหี้ย
เหี้ยอุ้ยเหี้ยใครตัววะ เหี้ย เอาเรียบร้อยโดนตีเหี้ย
ขวาแมป
ใช่
ตอนนี้กำลังวิ่งย้อนอยู่ ย้อนกลับมา
มาแล้วเห็นอะไรดำๆบอกพี่เลยนะเว้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ
เอาตัวผมมีไฟฉายอ่ะไม่ต้องไปใจหรอก
ไอ้เหี้ยเฮ้ยจะเปิดไฟฉายเว้ยเดี๋ยวมันเห็นแต่ถ้ามันเห็นเราก็จบนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นตัวผมนะแต่มันไม่เอาผม
อ้าวไอ้เหี้ยดำเกินไปบอกว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแต่งตัวดำๆมาวิ่งไล่ผีเฮ้ยอย่านะอย่านะ
สงสัยไม่เห็น แต่พอเราพัง
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยเพลงมันดังขึ้นเรื่อยๆวะ
เว้ยแล้วกูเจอแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหน ไหน
ดำเหมือนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ใครก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยมันตกใจกูไอ้เหี้ยดำมาแต่ไกลเลยไอ้เหี้ย
อ่างอุ้ยเหี้ยวิ่งใส่เลยเออ
อ้าว
เออเออ
โคตรใกล้ไอ้เหี้ย
เออเย้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูเจอ
เหี้ย เล่นครับเล่นต่อไอ้เหี้ยอยู่ไหนของโลกวะเนี่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้
ย ไอ้เหี้ย อ้าวเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตาข้างหน้ากูก็ไม่บอกไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมีอีกคนวะโอเค
ไอ้เหี้ย อนาถเลยกู
เหี้ยโคตรมืดเลยอยู่ตรงไหนกันมั่งเนี่ย
ไอ้กูเหี้ย
เฮ้ย อย่านะอย่านะ
เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเกิดที่เดิม
ไอ้เหี้ย อยู่ไหนกันวะ
ตอนนี้พี่ยืนลืมแหละขวาที่เดิม
โอ้ตรงปากถ้ำเลยเหี้ย
อ๋อมันนี่กำลังย้อนไปเฮ้ยใกล้จะใกล้แล้วใกล้นะ ทำใช่ไหมล่ะ
เออใช่ถ้ำ เฮ้ยถ้ำบอกวะ
นี่
ไม่รู้วะ
ผมอยู่อ่ะผมเยอะเหี้ย
อุ้ย เหี้ยอะไรวะ
มันพังแล้ววะ ตอนนี้ผมย้อนมาเลยพี่
เหี้ยพี่ไม่อยู่ตรงขอบมุมอะตรงไหนของโลกวะเนี่ย
ตรงถ้ำพอดีเป๊ะเลย ย้อนกลับมา ตอนนี้ผมอยู่ตรงถ้ำแล้วแหละ
เหี้ยแล้วนึงพี่กำลังไป
มันมีถ้ำเดียวเลยพี่ผมก่อน
เออพี่รู้เว้ยแต่ประเด็นคือพี่หาทางไปไม่เจอ กำลังออกมุมทิศมุมขวายาว
ชิดริม เฮ้ยใครเอาแคทไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย เก็บเซเล็กได้ เอางี้เหรอ ไหนวะ เฮ้ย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 พี่เจอจุด
ใช่
secret ไอ้เหี้ย พี่อยู่ตรงหน้าบอร์ดเลยถ้ำหน้าบอร์ดมาตรงนี้ไอ้หน้าที่มี อะไรว่ามีแบบมีบอร์ดอะไรว่ารายชื่ออะไรนี่แหละไอ้มาดูอะไรอะเวลาชั่วโมงอะมานั่นแหละ
อ๋อ อันนี้หัว มาเลย
เอ้ยนี่ไง
นี่ไงไอ้เหี้ย
นี่ไง ดำหมดเลย
เหี้ยไอ้ดำเหี้ย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้แหละที่พี่เล่นแล้วแม่งไม่โดนล่ะโอ้ยเหี้ยมาเหมือนกัน
พอจะมี
เหี้ยมาทำไม
อะไรยาวโอ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาพ่อเหรอ
เหี้ยมาทำไม
เล่นแต่ไหน iPad เล่นใน iPad โทรศัพท์
ไหนเล่นในอ๋อนี่ไง iPad ส่วนของเราเล่นในคอมมาเอ้ยมึงยืนโง่ๆไว้เลยเว้ยเพื่อนนิ่งแข่งกันยิ่งดีอย่าขยับนะไอ้จิ๊กกันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไม่โคตรมืดแต่มองไม่เห็นนี่เฮ้ยอย่าขยับอย่า ไอ้เหี้ยอยู่ขวาด้วย อย่านะอย่านะเฮ้ยมึงอย่าเดินออกไป อุ้ย
เฮ้ย
พลังงานน้อยต้องเปิดไฟอีกครั้ง
อ้าว
อ้าว อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกับเราเว้ยไม่ต้องสนใจปิดไฟปิดไฟอย่า ยืนโง่ๆไว้ยืนโง่ๆไว้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันพังอะไรวะ มันนึงอย่า
เปิดอยู่ <chuckles> เปิด
เฮ้ยใครมาใครมา
ใครไหนเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล่อมาอย่าล่อมา
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยใครเนี่ยไอ้สัตว์
อะไรไอ้เหี้ยมึงอยู่นิ่งมึงปิดไฟดิ
มึงปิดไฟมึงปิดไฟไอ้เหี้ยมึงปิด
ปิดไฟ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมา ปิด
มึงปิดมึงไปไกลๆไอ้เหี้ยมึงไป
ปิดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัสจะตายหากันหมด
เออไอ้เหี้ยปิดเออ
เปิดทำไม
เปิด
เปิดทำไมปิดไป เดี๋ยวไม่ก็ กูหลบหลังแล้วเอาหน่วงด้วยมึงหน่วงว่ะไอ้เหี้ยนี่เครื่องหน่วงไอ้เหี้ยเอานะมันวิ่งมาเราตายหาหมดเลยนะ อุ้ยโอ้ยเช้าเช้า โอ้
รอดแล้ว
โอเคเราก็ต้องไปซื้อของจำน้องจำจุดนี้ไว้เราจะมาจุดนี้ เฮ้ยอยู่ใกล้กันเลยโอเคโอเคโอเค ร้านค้าเปิดยังอะ เอาเหี้ยเปิดดิ ตังมีเท่าไหร่วะ ตังพี่มี639เหรอ
มี
นะ
639
ซื้ออะไรดีวะเข็มทิศเหรอ
เดี๋ยวๆ What the fuck
นาฬิกาเวลาเข็มทิศไม่เอา เครื่องวัดแรงดันไฟฟ้าไม่เอา เอานี่ดีกว่าแผนที่ดีกว่า
นาฬิกา
อ่ะเราไปน้องจุดเดิม ไอ้เหี้ยจุดทำมาหากินไอ้เหี้ย
มีเวลา3 นาทีพี่
ไอ้เหี้ย เราอยู่จุด ร้านค้าใช่ไหมถ้าไปร้านค้าช็อปมันก็ตรงนี้ดิ นะโอเคเราอยู่ตรงมุมขวาบนสุด มุมขวาบนสุดเลย5 4
เนี่ยจะรูดพร้อมจริงเนี่ย
1
เอาหันหลังด่วนออกวะ
โอเค ออกมาไหม ไม่ออกไม่ออกไป
แต่เสียงอยู่ใกล้มากเลย
โอเคหลบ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 ไว้หลบไว้ ชิดบุมไว้ เอาชีวิตรอดในคืนนี้โอ้ได้เลย ไม่ต้องห่วงเว้ยเราอยู่มุมขวาบนสุดเว้ยทำไมไม่เห็นเราทำไมไม่เห็นเราอะนะ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวมึงกับตัวพี่ตัวเองกับตัวพี่นี่แม่งก็แม่งเอาว่าดำไอ้เหี้ย
ดำ
หันหน้าหน่อยดิหันซ้ายหน่อย
อะไร
หันซ้าย <laughs> นั่นแหละไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเลย
โอ้แบ็คเหี้ย
แล้วก็แบกไอ้เหี้ยนี่จุดทำมาหากินเลยเนี่ยเราตรงเนี้ยถ้าเกิดมันไม่มานะย้ำด้วยว่าถ้ามันไม่มาหาเรานะ เหี้ย <laughs> เหี้ยไอ้เหี้ยมันเห็น
ดำกับดำมอง
แต่ตรงไอ้สติ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยตัวแม่งไม่เห็นไอ้เหี้ย
เห็นแค่ตาไอ้เหี้ย
เองเห็นพี่ไหม
เห็น
เหี้ยโหกูเสียวหลังว่ะเหี้ย อุ้ยเหี้ยเอาแล้ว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  เอาแล้ว
ล่าใคร
ลากใครวะ
มันเจใครเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เหี้ยมันอย่าไม่ดีไม่ดีเหี้ยจะเหลือเหี้ยโอเคเรียบร้อยใครก็ไม่รู้ตัวสังหารไปแล้วโอ้โหสองคนเลย
ไปเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย บอกโคตรติดกันเนี่ยจะบอก
ไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้คู่นั้นไงที่มันมาหาเราอะ
อ๋อไอ้เหี้ยไม่เดินติดกันเลยนะอีกคนนึงแม่งหน่วงไปหน่วงมาไอ้เหี้ยหวังว่าเราจะไม่โดนนะเพราะว่าแม่งมืดมากเลยเหี้ย เดี๋ยวเหี้ยเอาเหี้ยออกขวาว่ะมันมีสิทธิ์เดินมาหาเรานะแต่ถ้าเราแบบ มันมีสิทธิ์เลยแหละต่อให้เราทำตัวนิ่งๆถ้ามันเห็นเราเราก็จบ
เอานิ่งสุดเลยไงกลายเป็นรูปปั้นหินดีไง
เออ ไอ้เหี้ยเราต้องหันหลังให้มันเว้ย
ไม่มีถึงภาพพี่ไง
เออไม่น้องเราต้องหันหลังให้มันเว้ย
อ้าวหันหลังนี้ก็เสร็จกูดิ
โอ้ยเหี้ยโดนดิ <laughs> ไม่เราจะโดนมันไอ้เหี้ย ยืนแข็งเป็นหินยิ่งดีอ่ะเนี่ยเราเป็นหินจริงๆเลยเนี่ยแข็งเหมือนหินเลยอ่ะ
ก็ได้ว่า
เราหันได้อย่างเดียวเว้ยเราไม่ขยับไปไหนถ้ามันมาเจอเราก็ตายห่าเลย เหี้ยน้องน้องน้องช่วยพี่มองหน่อย เห็นอะไรเรื่อมๆมาคือเราจะทำการวิ่งหนีทันทีเว้ยไอ้ชิคเก้น
เบรก
มองขวาหน่อย
กำลังแตก
มึงเลิกแดกก่อนมึงมองข้างมึงโอ้ยเชี่ย เหี้ยใครโดนวะอยู่ข้างกูอยู่ขวาแล้วตอนเนี้ยใครมันโดนล่าวะ
เหี้ย ไม่รู้
ไอ้เหี้ย อุ้ยพังเลยอะ
โคตรไกล
ไอ้ชิคเก้นมันพังแล้ววะ
อันนี้บ้านเนี่ยพี่
ไอ้เหี้ย อุ้ยใครยิงพลุใครยิงพลุใครยิงพลุ
นี่มันอยู่ใกล้เราเอง
เหี้ย
49 โลเองพี่ซื้อไปแล้ว
ใครยิงพลุวะ มึงยิงไปก็ไม่มีใครช่วยมึงหรอกไอ้เหี้ย
ไอพี่ 49 โลเองนะพี่ซื้ออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
มันมา
หอมา
มา
หอมา ไหน เครื่องบินมาไหน
แล้วก็ตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตามสูตร
ตามสูตรไอ้เหี้ยน้องดูเวลาดิอีกกี่นาที
มันดูอ๋อประมาณ4 นาที
โอ้โหเหี้ย แม่งกว่าจะเช้าไอ้เหี้ย ยืนไม่ <laughs> ยืนแข็งเป็นหินยังได้เลยเนี่ย ลงแวงหลังอะ
มาแปะ
ไอ้เหี้ยแข็งเป็นหินเลยเนี่ยไอ้เหี้ยจริงไหม
เหนียวอืม
ไอ้เหี้ยแข็งเป็นหินยิ่งดีนี่แหละเฮ้ย เสียงอะไรวะ
กูเห็นแล้วขาว
เออ เหี้ยอะไรวะ
ๆอยู่หน้าเราเนี่ย
เออดิ
อย่าออก
อย่า
อย่า
อย่า อย่านะ อย่านะมีเสียงอะไรตุบตับตุบตับนะ น้อง
เฮ้ย
อีกกี่ทีดูหน่อยดิ เราไปปลอดภัยแล้วไอ้เหี้ย
35
โอเคได้อยู่ได้อยู่ อดทนไว้เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย ไอ้สัตว์นึกว่าไม่เห็นแล้ว เนาะอีกกี่ทีโอเคดูอีกกี่วิไปละ23 วิ
23
โอเค เตรียมตัวนะ5 วิเราจะเดินเลยไอ้เหี้ย
ก็เปิดได้ไอ้เหี้ย
โอเค14 วิ3ดูไว้เลยดูไว้เลย
เนี่ยมันหยิบเอง
ฮะ โอเคโอเค8 7 6อะไร5 4 3 2 1ไป
แค่แม่งพุ่งมาทางเรา
โอเค ไปไปไป ไอ้เหี้ยจุดเดิม ไอ้จุดทำมาหากินไอ้เหี้ยดูดิมีอะไรกูซื้อมั่งอุ้ยเหี้ยไอ้สัส เอาละครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับกับการมาเล่น Roblox map วะ map อะไรวะ
เออ
<laughs> นั่นน่ะสิ
อย่า <laughs> ไอ้แกลืมอ่านชื่อ
ไอ้อะ พอดีแบบเจอแบบสยองดีแบบหน้าปกมันน่ากลัวดีก็เลยเข้ามาเล่นนะครับเอาละครับผมคลิปนี้ก็ทำมาเพราะว่าเนื่องจากระบบอัปเดตใหม่เข้ามาครับระบบที่เรียกว่าโคตรจะโคตรไม่ชอบเลยมันไม่มีใครยินเสียงเราแล้วเราไปยินเสียงเขาแล้วเขาก็ไปยินเราจริงไหมชิคเก้น
จริง
นั่นแหละแล้วผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ EP หน้าจะไปเลยก็ติดตามได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ